สวัสดีครับ นี่คือรายการ Pack Advance แล้วคุณอยู่กับผมนายบุชเวนฮะ เรียกสั้นๆว่าเวนก็ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Texture Pack Mario นั่นเอง Super Mario ฮะคาดว่าทุกคนเคยรู้จักกันแน่นอน ส่วน monster พวกนี้ก็นี่ก็คือซอมบี้ครับ เรามาดูหน้าตาของมันนะฮะ เหี้ยมใช้ได้เลย อย่ากระโดดเลย นี่คือ Skeleton ครับ Skeleton John ครับ และนี่Creeper ฮะ โอเค ไม่มีหัว ไม่เป็นไร ส่วนเจ้านี่ก็คือบล็อกหินเรืองแสงครับ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรวะใช่ไหมฮะ นี่คือ hopper ครับ หรือเรียกกันอีกชื่อว่าลูกสูบครับ นี่คือลูกสูบเหนียวที่ hopper and slime หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ เจ้านี่คือประตูเหล็กครับ และนี่ก็คือประตูธรรมดา เหมือนใช่ไหมฮะ เหมือนในมาริโอเป๊ะเลย นี่คือคันโยกครับ ไม่ต้องบอกหรอกครับจะ เออ โอเค นี่ประตูกลครับ redstone torch แล้วก็ นี่คือบล็อกกล่องเสียงเพลงที่ไม่สามารถใส่แผ่นได้ เออทำไมเคาะไม่ดัง ไม่เป็นไรครับ นี่คือแผ่นเหยียบแบบเหล็กฮะ แล้วนี่ก็คือแผ่นเหยียบแบบทอง ส่วนนี่ก็คือ hopper ครับ ดูก็รู้ใช่ไหมฮะ โอเคครับ นี่คือ redstone computer redstone repeater แล้วนี่ dropper ครับ dropper เจ้า dropper เนี่ย ก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะฮะ นี่คือบล็อก lapis lazuli คือบล็อก lapis lazuli ที่แปรรูปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บล็อก of เอ๊ะ น่าจะเป็นแร่ของถ่านนะฮะ นี่คือบล็อกทองครับ ส่วนเจ้านี่คือบล็อกเหล็ก โอเคฮะ นี่คือบล็อกหินครับ และนี่ก็คือบล็อกดินฮะ บอกทำไมครับ มีให้เห็น โอเค นี่คือบล็อกไม้แปรรูปครับ นี่คือไม้โอ๊ตแปรรูป ไม้ป่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เออช่างเถอะ นี่เจ้านี่ก็คือดอกไม้สีแดงที่เราเห็นในมาริโอกันครับ แต่ในเกมมาริโอเนี่ย เวลาเราโดนมันเนี่ย มันจะยังไงมันจะตายใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันไม่ตายครับ มันยังไงมันเป็นแค่ดอกไม้สีแดงๆ ก็คือกุหลาบนั่นเองครับ ส่วนเจ้าดอกไม้สีเหลืองก็เป็นดอกไม้ไฟอย่างที่เราเห็นในมาริโออ่ะนึกไม่ออกก็ไปเล่นเกมมันกันนะครับ โอเค ส่วนเจ้านี่ก็ไม่แน่ใจว่า Texture Pack มันเสียหรือว่าอะไร มันอาจจะไม่ support ก็ได้เนาะ เรียกมันอีกอย่างว่า ผมเรียกมันว่าโซลาร์เซลล์แล้วกัน โอเค ส่วน monster ยอดฮิตเนี่ยที่เรายังไม่เห็นเนี่ยก็คือ นี่แหละครับ อ้าวหน้าตาเหมือนเดิมเลยนี่ อ๋อ มันจากสะเก็ดสีม่วงๆเนี่ย ก็จะเป็นรูปดาวแทนนะสวยงาม มึงอย่ามาขโมยบล็อกกู โอเคครับ กลับมากับ Pack Advanced Chapter ที่2ครับ ก็อยู่กับผมคนเดิม แล้วเมื่อกี้เนี่ย เราได้เห็นพระจันทร์กันไปแล้วใช่ไหมโอเคครับ นี่ก็คือพระอาทิตย์นั่นเองอะถุย <laughs> เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นแน่นอนครับ คือบล็อกเนี่ยเราเห็นไปเกือบหมดแล้ว เราจะมาดูส่วนด้านในกันบ้าง ส่วนด้านในนี้ก็มันจะเป็นอย่างที่เรารีวิวไปนั่นแหละครับ ส่วนเจ้านี่นี่แหละฮะ เจ้านี่ครับ คือไฮไลท์หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ โอเคฮะ มันจะเป็นหัวมาริโอเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นปะโอเค เจ๋ง จุ๊บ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 โอเค นี่คือบล็อกน้ำแข็ง <laughs> บล็อกหิมะโอเคครับ ผมอยากให้คุณไปศึกษาเองต่อนะฮะ เพราะผมคงรีวิวไม่หมดแน่นอน เราก็จะมารีวิวในเรื่องของนี่เลยครับ ของที่ craft เสร็จได้ ให้คุณคุ้นเคยกันหน้าตามก่อนจะได้มา ไม่ต้องสงสัยว่า เอ้ย ไอ้นี่มันคืออะไร ไอ้นี่มันคืออะไร โอเคฮะ ซึ่งถ้าผมไม่รีวิวเนี่ย คุณก็ต้องไปศึกษาเองอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณไปศึกษาเองถุย อ่ะ เรามาดูกันเลย อันนี้คืออีเตอร์เพชรอะถามว่าอีเตอร์เพชรคืออะไรครับ อีเตอร์เพชรก็น่าจะเป็น pickaxe ครับ โอเค นี่อะไรอะ จอบทองเหรอ จะบ้า จอบเหรอ จอบเป็นเงี้ย จอบไม้ จอบทอง นี่กูแยกไม่ออกเลย จอบไม้กับจอบทองเนี่ย โอ้โห สุดยอด สีมันอาจจะอ่อนกว่าก็ได้นะ ใช่ สีมันอ่อนกว่า ก็แน่นอนครับ ที่เหลือก็น่าจะให้ไปรีวิวเองอะมั้ง ส่วนเจ้าม้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเท่าไหร่เลยนะ เราจะมาดูมอนตัวอื่นกันบ้างฮะ จะเสกสัตว์ใน Nether หรือว่าสัตว์อื่นๆนะ เดี๋ยวมาดู pig zombie กัน เจอตัวอะไรอะ ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังอะไรมากนะ หมูล่ะ โอเคครับ พอรับได้ ดวงตา Ender ไข่มุก Ender เดี๋ยวดู NPC กันดีกว่าครับ NPC ในอันนี้ก็ โอ้ ขอเหตุอันนึงดิ อ้าว เดินหนีไปเลย เสกขนแกะ เอ๊ะ ใช่เหรอวะ เสกแกะนี่วะ แกะไม่เปลี่ยนฮะ แกะไม่เปลี่ยน หอยปลาหมึกก็ไม่แน่ใจแล้ว อ๋อ โอ้ ปลาหมึก ปลาหมึกพอล เดี๋ยวก็ตายฮะ ปล่อยไปเถอะ ไก่ครับ ดูไก่นี่ก่อน ไก่ก็ไม่เปลี่ยนนะ วัวล่ะ วัวก็ไม่เปลี่ยน มอดของเราคงจบสิ้นแค่นี้แหละครับ โอเคฮะ โอ้ ใช่ พื้นที่หิมะยังไม่ได้ไปดูเลย มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะ สวยงามอลังการงานสร้าง อะไรจะปานนั้น เอ๊ะ ทำไมก้อนเมฆเป็นแบบนี้ล่ะ โอเคครับ mod อันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่มันก็ เอ้ย ไม่ใช่ mod นี่หว่า <laughs> กูพลาดอีกแล้ว texture pack อันนี้ ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไรอัปเดตขึ้นก็ได้ ส่วนเจ้านี้ก็น่าจะเป็นบล็อกน้ำแข็งนะครับ ชัดเลยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ